ในการส่งเสริมให้กับอุตสาหกรรมเนี่ย เวลาที่เราทำงานวิจัยเนี่ยนะครับก็อยากจะ เรียนว่าอุตสาหกรรมเองไม่มีความจำเป็นว่าท่านจะต้องมีนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับทีมงานของสถาบันเนี่ยจะช่วยท่านทุกอย่างเลย
ครับ อืม
นะครับเริ่มตั้งแต่แบบตอบคำถามของท่านเลยว่าถ้าท่านคิดอยากจะทำอย่างนี้เราจะช่วยท่านได้ไหม
ครับ
นะครับ แสงที่เราใช้เนี่ยมีหลากหลายเทคนิคมาก นักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยจะ ไขความกระจ่างของท่านเลยนะครับว่า โอเคนะใช้เทคนิคนี้เทคนิคนี้เทคนิคนี้นะแล้วเราจะมีนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยช่วยเหลือดูแลตั้งแต่เตรียมตัวอย่าง
ครับ
ในการเข้าสู่กระบวนการทดลองนะครับ
อืม
ทำการทดลองเก็บข้อมูลแล้วตีความผลจนกระทั่ง ทำเป็นรายงานแล้วส่งให้ท่าน
อ๋อครับคือแค่ทางบริษัทครับมีตัวอย่างมาหรือผลิตภัณฑ์มา
นะครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องมีนักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัย
ครับ
ทางเราก็มีบริการให้
ใช่
มีให้เรียบร้อยครับ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากครับแล้วพอหันมาถามด้านด็อกเตอร์บ้างครับว่า
ค่ะ
ด้านอุตสาหกรรมครับนำประโยชน์ไปใช้ยังไงบ้างครับ
ค่ะตอนนี้คือบริษัทนะคะเขาก็มีงานวิจัยในระดับหนึ่งแล้วก็เขาก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาสักอย่างเนี่ยถ้าเราเอาเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนเข้ามาใช้เนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะปรับปรุงผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยให้ได้ตามที่คุณภาพตามที่ต้องการยังไงบ้างแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าเขาจะมีผลิตภัณฑ์ของเขาเรียบร้อยอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งในการขบวนการผลิตเขาก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างขบวนการผลิต
อืม ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยปัญหาบางอย่างมันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้โดยใช้เครื่องมือปกติทั่วไป
ครับ
นะคะสถาบันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ไปตอบโจทย์ตรงนั้นให้กับเขาได้ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ครับมีบริษัทหรือภาคอุตสาหกรรมครับมาใช้ประโยชน์จากแสงซินโครตรอนมากน้อยเพียงไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตั้งแต่ปี 53 ที่เราเริ่มเปิดให้กับภาคอุตสาหกรรมได้เข้ามาใช้บริการนะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทเข้ามาใช้ไม่ต่ำกว่า 30 บริษัทแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้ารวมโครงการนะคะจาก 30 บริษัทเนี่ย ก็มีโครงการไม่ต่ำกว่า 107 โครงการแล้วค่ะ
โอ้โห30บริษัท107โครงการ
ใช่ค่ะ
ถือว่าก็ทุกคนก็เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับแสงซินโครตรอน
ใช่ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับแล้วอยากให้ยกตัวอย่างครับบริษัทที่เข้ามาใช้แสงซินโครตรอนในการพัฒนาครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยบริษัทที่มี R&D ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเข้ามาใช้นะคะบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่น SCG นะคะก็จะมีบริษัทสยามวิจัยนะคะก็มีนักวิจัยอยู่ในบริษัทเขาค่อนข้างจะเยอะเข้ามาใช้บริการแล้วก็มี SCG Chemical นะคะในเครือเดียวกันบริษัทเบทาโกบริษัทซัมซุงนะคะ
ครับ อืม
อีตันอินดัสทรีนะคะฮันนี่เวลเป็นต้นนะคะบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีนักวิจัยเข้ามาแล้วก็มาทำงานร่วมกับเราแต่ถ้าบริษัทเล็กๆหรือบริษัทขนาดกลางที่ไม่มีนักวิทยาศาสตร์สำหรับทำงานวิจัยก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าขอให้ท่านมีแค่โจทย์นะคะเราเรียกว่าเรามี
ครับ
total solution ให้กับท่านนะคะเราสามารถที่จะฟอร์มทีมนักวิจัยขึ้นมาแล้วก็มาดูว่างานของท่านเนี่ยจะต้องไปทางด้านไหนนะคะเราก็จะร่าง proposal ร่วมกันแล้วก็ทำให้งานมันสำเร็จได้ค่ะ
เหมือนกับว่าถ้าบริษัทขนาดเล็กนะครับมีผลิตภัณฑ์คือมีโจทย์แหละ
ค่ะ ใช่
คุณเราต้องการที่จะรู้เรื่องแบบนี้แบบนี้ทางเราตอบได้หมด
ค่ะ
มาคุยกับเราเลย
ค่ะ
ไขทุกข้อสงสัย
ตราบเท่าที่ยังใช้เทคโนโลยีแสงซินโครตรอน
ครับ
นะครับ แล้วก็อาจจะเรียกว่าเทคโนโลยีข้างเคียงอื่นๆ เช่น
อืม
อาจจะใช้แสงจากแหล่งกำเนิดแสงที่เป็น แหล่งกำเนิดแสงทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน
และบริษัทขนาดใหญ่ที่ดรบอกก็คือจะมีนักวิจัยมาทำงานร่วมกัน
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการพัฒนาแล้วก็คือมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เพิ่มขึ้นไปเรื่อย
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ผมอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมนะฮะ
ๆครับ
คือที่ดร.วราภรณ์ท่านพูดถึงเรื่องทั้ง one stop service แล้วก็ total solution เนี่ย บางครั้งในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และที่ซับซ้อนมากๆนะครับ อาจมีความจำเป็นว่าจะต้องทำการทดลองวิจัย โดยอาศัย แสงซินโครตรอนซึ่งอยู่นอกเหนือจาก ความสามารถของเครื่องที่เรามีอยู่ในประเทศไทย
อืมครับ
นะฮะ เราจะร่วมปรึกษาหารือกันกับท่านเลย เพราะว่าเรามี เครือข่ายที่ทำงานร่วมกันในระดับนานาชาติเนี่ยอยู่ทุกทวีปนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปแม้กระทั่งในเอเชีย
ครับ
เราจะช่วยแสวงหาว่าจะไปใช้เครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนและทำการทดลองวิจัย ที่หน่วยงานใดประเทศใดดี เพื่อจะตอบคำถามของท่านให้ได้ด้วย
อืมแป๊บนึงครับขนลุกครับ
นะครับ
ก็คือว่าถ้าสมมติว่ามันนอกเหนือจากที่ประเทศไทยเนี่ยมีหรือว่าให้คำตอบได้ด้านเทคโนโลยีถูกไหมครับ
ครับ
เราก็มีเครือข่ายต่างประเทศทั่วโลก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ว่าประเทศไหนมีสามารถให้คำตอบตรงจุดนี้ได้บ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ในวันนี้ครับเราก็ได้รับรู้ถึงบทบาทและหน้าที่ของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนที่มีต่อภาคอุตสาหกรรมครับในครั้งหน้านะฮะแม็กสัญญาครับผมว่าจะพาทุกท่านครับไปเจาะลึกลงรายละเอียดกันในเรื่องของอุตสาหกรรมที่มาใช้บริการกับแสงซินโครตรอนครับเรื่องราวน่าติดตามขนาดนี้นะครับพบกับพวกเราใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ Most Exclusive ทางช่อง Most Channel ครับสำหรับวันนี้ครับทางรายการเวลาหมดลงแล้วครับผมแม็กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากเป็นสมาชิกวารสารอพวชนะครับ สามารถสมัครได้ 3 วิธีดังนี้เลยนะครับ วิธีที่1นะครับ ท่านที่มีวารสารอพวช อยู่แล้วนะครับ สามารถตัดใบสมัครจากหน้ากลางของวารสารอพวช และส่งมาตามที่อยู่ในใบสมัครนี้ได้เลย วิธีที่2นะครับ ติดต่อมาที่อพวช ตามที่อยู่นี้นะครับ เทคโนธานี ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี 12120 หรือโทรศัพท์ 025779999 นะครับ ต่อ 2125 และ 2103 วิธีที่ 3 นะครับ สมัครมาทางเว็บไซต์ของอพวช www.nsm.or.th โอ้โห รู้แบบนี้แล้วก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเลยนะครับ